เออไอ้นัทเอาไปตลาดกันปะเฮ้ยแต่ว่าก่อนสิไปอ่ะ ขอมุกตลาดจักสองมุกแน่
ได้ เรื่องราวมีอยู่ว่า มื้อนั้นเอื้อยไปตลาด เอื้อยไปพ้อร้านกางเกงงามงาม
อืม
แต่ว่าแพงแพงเดะ
เออ
เอื้อยเลยขอต่อ แต่แม่ค้าบ่ให้ต่อติ
เอ้าเป็นหยังคือบ่ให้ต่อ
แม่ค้าบอกว่าถ้าต่อแล้วมันสิเป็นขายาว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเหงือบอีหลีเดี๋ยวนี้เฮ้ย
เออ ของหนูก็มีคือกันก็คือมื้อนั้นแมันบ่หนูไปตลาด
อืม
แล้วหนูอยากได้เสื้อแม่ค้าก็บอกว่าลองได้ลองได้หนูก็กลับบ้านเลย
เอ้าเป็นหยังคือกลับล่ะ
เอ้าก็แม่ค้าตัวบักใหญ่หนูเป็นเด็กไผสิกล้าลองเนาะ
โอ้ยมึงเอ้ยแม่ค้าบอกให้ลองเสื้อ